สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำผักกุ้ยช่ายดองค่ะ หรือส้มผักแป้นดองนั่นเองค่ะ ภาษาอีสานนะคะทุกคน มาค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ล้างผักให้สะอาดเลยนะคะ เมื่อล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็หั่นครึ่งแบบนี้เลยค่ะทุกคน ใบของเขาจะยาวนะคะ หั่นครึ่งเพื่อที่จะได้คั้นได้ง่ายนั่นเองค่ะทุกคน นี่เราทำเยอะกันเลยค่ะวันนี้ เมื่อหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาคั้นกันเลยค่ะ เราจะค่อยๆทำนะคะ อย่าทำเยอะค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราจะแบ่งทำครึ่งนึงก่อนนะคะทุกคน ใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ทุกคนไม่ต้องให้เค็มมากนะ ต่อจากนั้นก็คั้นเลยค่ะ นี่ เราก็จะทำการคั้นแบบนี้กันเลยค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะทุกคน ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องให้เละมากนะคะทุกคน นี่เป็นยังไงกันบ้างคะ น่ากินแล้วค่ะ เปรี้ยวปากแล้วค่ะทุกคน ใจเย็นๆสักเล็กน้อยนะคะ ทุกคนอย่าใจร้อน น่าจะพอแล้วนะคะ ทุกคนคั้นประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วค่ะ มาค่ะ เรามาใส่ที่ภาชนะที่เราจะดองกันนั่นเองค่ะทุกคน กระปุกพลาสติกนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะคั้นเยอะนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กระปุกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะทำการคั้นต่อให้หมดเลยค่ะทุกคน เราทำเย็นวันนี้พรุ่งนี้ก็กินได้แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ จะส่งกลิ่นออกมาสักเล็กน้อยนะคะ กลิ่นหอมหอมออกมาแล้วค่ะ สำหรับใครที่ชอบส้มผักดองแบบนี้นะคะทุกคน นี่น่าจะพอแล้วนะ หมดแล้วค่ะ ใส่ให้เต็มกระปุกเลยนะคะทุกคนวันนี้ใส่ลงไปเลย นี่ เต็มแน่นเอียดเลยนะคะทุกคนเต็มกระปุกพอดีเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำซาวข้าวลงไปเลยค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นน้ำซาวข้าวเทลงไปเลยค่ะ ลองเทไปดูก่อนนะคะทุกคนจะเต็มกระปุกไหมถ้าไม่เต็มเดี๋ยวเราเทเพิ่มเข้าไปได้ค่ะอืมไม่น่าจะเต็มนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำซาวข้าวมาเพิ่มนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ กระปุกจะใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน เพราะเราคั้นเยอะค่ะวันนี้นี่ยังไม่จมใบเลยนะคะ เอามาอีกสักนิดนึงนะคะทุกคน เอาน้ำซาวข้าวมาใส่ให้ล้นเลยนะคะ จมใบพอดีเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เทลงไปเลย เทลงไปนี่ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ พรุ่งนี้ก็สามารถกินได้แล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็ลองทำกินกันดูนะคะ สำหรับใครที่ชอบผักดองแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ